ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 869 ตอน หลวงปู่ขอฝนจากเทวดาบนฟ้า คุณลาวัลย์ศักดิ์ศรีสุข และนางสาวสุธิดาดีประดับเล่าว่า เธอได้รู้จักกับหลวงปู่สวงเมื่อปีพ.ศ. 2538 โดยการบอกเล่าของกลุ่มเพื่อนที่เคยไปกราบหลวงปู่มา เขาบอกว่าหลวงปู่องค์นี้พิเศษจริงๆ ไม่เหมือนพระรูปอื่นที่เคยเห็นมา วันนั้นเธอไปกราบหลวงปู่โดยอาศัยรถเพื่อน เพราะว่าเธอขับรถไม่เป็น ได้พบหลวงปู่ที่กระท่อม เธอเข้าไปกราบหลวงปู่ ขณะนั้นเป็นเวลากลางคืน หลวงปู่นอนอยู่ในกระท่อม แล้วก็มีชาวบ้านนั่งอยู่เป็นจำนวนมาก มีแสงสว่างจากกองไฟทำให้มองเห็นหลวงปู่ไม่ชัดเจน หลวงปู่แก่ และมีอายุมากแล้ว ไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่ ดูจากการแต่งตัวของหลวงปู่ไม่เรียบร้อย เธอก็ดูหลวงปู่อยู่กับชาวบ้านสักพักหนึ่ง หลวงปู่ก็กลับไปนั่งผิงไฟ และเธอก็พูดว่า หลวงปู่ไม่สำรวม ชาวบ้านที่นั่งอยู่ต่างก็มองหน้าเธอในความมืดนั้น กองไฟที่หลวงปู่นั่งผิงไฟอ่อนไม่มีแสงสว่างแล้ว เธอมองเห็นแสงไฟ ออกมาจากหลวงปู่พรึบพรึบพรึบ เธอคิดว่าหลวงปู่ต้องเล่นไสยศาสตร์แน่ๆเลย ขณะนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ใกล้กับหลวงปู่ หลวงปู่ก็จับเอาปากกาเมจิกมาเขียนที่แขนผู้หญิงคนนั้น 19 เขียนที่ขา 25 พอกลับบ้านเธอคิดตลอดทางเลยว่า เลขที่หลวงปู่เขียนให้นั้น เธอไม่ซื้อหรอก เพราะว่าหลวงปู่ไม่สำรวม เล่นไสยศาสตร์ เธอคิด แต่ว่างวดนั้นหวยก็ออกจริงๆ ข้างบนออก 19 ข้างล่างออก 25 เธอก็พูดอีกว่า ออกก็ออกไปสิ ฉันไม่ซื้อหรอก คืนนั้นเธอทำวัดสวดมนต์ เธอสวดยอดพระกันไตรปิฎก ในขณะที่สวดอยู่นั้น เธอก็เห็นรูปองค์พระลอยมาอยู่ตรงหน้า พอมองดูองค์พระนั้นก็ชัดขึ้น เป็นพระหนุ่มๆหน้าตาเหมือนหลวงปู่สวงไม่มีผิด ผิวพรรณผ่องใส รูปงามยิ้มตลอด แต่อยู่ในสมาธิ และพูดในจิตเธอว่า หลวงปู่เป็นพระนะ หลวงปู่ไม่ได้โกรธดิฉัน แล้วก็พูดเป็นสิบสิบครั้งว่า หลวงปู่เป็นพระนะ แล้วเธอก็เกิดความเกรงกลัวในบารมีของหลวงปู่ เธอจึงพูดขึ้นมาว่า หนูเชื่อแล้วหลวงปู่ หนูเชื่อแล้วว่าหลวงปู่เป็นพระ และก็เป็นพระอรหันต์ด้วย พอเธอพูดดังนี้ ภาพลวงตาที่เห็นก็หายไป เธอตกใจ นึกกลัวบาปกรรมที่เธอคิดไม่ดีพูดไม่ดีต่อหลวงปู่ เธอจึงกล่าวคำขอขมาโทษต่อหลวงปู่ว่า ขอให้หลวงปู่อโหสิกรรมให้ลูกด้วย อย่าให้ลูกมีบาปมีกรรมต่อหลวงปู่เลย ลูกขอสร้างบุญสร้างบารมีบูชาความดีที่มีคุณวิเศษของหลวงปู่ตลอดไป คืนที่สอง เธอทำวัดสวดมนต์เสร็จแล้วเธอก็เดินอยู่ในห้องพระ เธอเห็นหลวงปู่เดินตาม ตามไปตามมาหลายเที่ยว เห็นภาพหลวงปู่สวงสวยงามมาก ผิวพรรณเหลืองอร่าม หน้าตาอิ่มสุขใส แล้วก็หายไปเป็นโครงกระดูก ในจิตเธอที่คิดได้ในขณะนั้น เหมือนกับหลวงปู่จะมาบอกว่า นี่แหละ ชีวิตคนเราไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน มีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายอย่าโลภมาก ให้รู้จักเสียสละ ทำบุญให้ทานให้มาก และมีเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย พอคืนที่สาม เธอทำวัดสวดมนต์อยู่ ขณะที่เธอกำลังนั่งสวดมนต์อยู่นั้น ก็เห็นภาพหลวงปู่อีก เป็นภาพพระหนุ่มหน้าตาสวยอิ่มสดใส สักพักก็กลายเป็นกะโหลกศีรษะขาวสวยงามมาก สวยกว่างาช้างซะอีก งาช้างที่ว่าสวยก็ยังสู้ไม่ได้เลย ในจิตนั้นหลวงปู่สอนว่า ถ้าเราทำความดีมีศีลธรรม ดวงจิตก็จะผ่องใส ให้หมั่นทำความดีเอาไว้จะได้ไปสวรรค์ หลังจากนั้นเธอจึงได้เลื่อมใสศรัทธาหลวงปู่สวงว่า หลวงปู่เป็นผู้วิเศษแน่นอน เธอออกติดตามหาหลวงปู่หลายแห่ง เธอไม่ได้ขอหวยขอเบอร์นะ เพียงเพื่อให้ได้กราบท่านได้ทำบุญกับท่านก็มีความสุขใจ การไปกราบหลวงปู่แต่ละครั้งเธอต้องนั่งรถคนอื่นไปเพราะว่าไม่มีรถแล้วก็ขับรถไม่เป็นด้วย ไปในหลายที่หลายแห่ง กลางทุ่งกลางป่าแต่ก็ไป แล้ววันหนึ่งก็โชคดีจริงๆ ปลายปีพ.ศ. 2539 หลวงปู่ไปที่บ้านเธอโดยที่ไม่ได้นิมนต์ท่าน พอเปิดประตูบ้านในตอนเช้าก็เห็นหลวงปู่ลงจากรถเข้าไปในบ้าน สายตาของเธอที่มองเห็นหลวงปู่ในขณะนั้น หลวงปู่แต่งตัวเต็มองค์ ห่มผ้าสบงจีวรเรียบร้อย หน้าตาอิ่ม สีผิวสุขใส หนุ่มเหมือนที่เห็นในนิมิตเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ค่อยๆเดินเข้าไปในบ้าน โดยที่ไม่มีลูกศิษย์ช่วยพยุงแต่ประการใด เธอจึงรีบจัดที่ให้หลวงปู่นั่ง เธอสุขใจ อิ่มใจจนน้ำตาไหล ที่เห็นหลวงปู่มาให้ความสุข ให้ความเป็นสิริมงคลแก่เธอแท้ๆจึงจัดเตรียมข้าวปลาอาหารถวายท่าน สังเกตหลวงปู่ไม่ได้ฉันกับข้าวเลย ท่านฉันข้าวเปล่า เพราะว่าช่วงนั้นเธอกินเจอยู่ หลังจากที่หลวงปู่ฉันข้าวเสร็จจึงกราบเรียนหลวงปู่ว่า ในหมู่บ้านนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรหลวงปู่ หมามันชอบหอนทั้งวันทั้งคืนเลย มันเห่าหอนมาเป็นเดือนๆแล้ว หลวงปู่ไม่ได้พูดอะไร หลวงปู่เอาธูปมาจุดแล้วก็ยื่นให้ เธอเอาไปปักรอบบ้านเธอ แล้วก็เอาธูปไปปักตามที่หลวงปู่บอก แล้วหลวงปู่ก็โยนสิ่งของเข้ากองไฟ เธอถามหลวงปู่ว่าโยนสิ่งของเข้ากองไฟทำไม หลวงปู่บอกว่า อุทิศส่วนกุศลให้กับพวกเปรตวิญญาณและเจ้ากรรมนายเวร หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา หมาไม่เคยเห่าหอนอีกเลย หลวงปู่ช่วยส่งเปรตวิญญาณให้ไปเกิด และหลวงปู่ยังสอนเธออีกว่า ให้ทำวัดสวดมนต์สร้างความดี รู้จักบุญคุณพ่อแม่และตอบแทนคุณด้วย หลังจากนั้นมา หลวงปู่ได้มาที่บ้านของเธอถึง3 ครั้ง หลวงปู่ได้มอบของไว้ให้เธอด้วย มีมีดอิโต้1 เล่ม หม้อหุงข้าวที่หุงถวายหลวงปู่1 ใบ และขันโตกที่ทำด้วยหวาย1 ใบ เธอดีใจมาก แล้วก็ภูมิใจเป็นอย่างที่สุด เธอได้เก็บรักษาเอาไว้อย่างดีที่สุด แล้วก็ถือได้ว่าเป็นสมบัติอันล้ำค่า ที่หลวงปู่เหมือนกับให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเธอกับลูกสาวได้มีความสุขสบาย ยามใดที่มีปัญหาลำบากใจ เธอและลูกจะจุดธูป9 ดอก บอกหลวงปู่ อธิษฐานจิตถึงหลวงปู่สวง ก็จะได้รับผลสำเร็จทุกครั้ง ชาวสวนกิโลเมตรที่ 79 อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา เล่าความมหัศจรรย์ของหลวงปู่สวงให้ฟังว่า พวกเขาเดือดร้อน ฝนไม่ตกแห้งแล้งมานานหลายเดือน ต้นไม้ที่ปลูกก็เหี่ยวเฉา พวกเขา มากราบหลวงปู่ แล้วก็บ่นว่าพวกเขาลำบากมาก สวนผลไม้ของเขาไม่มีน้ำรด ตัวเธอและเจ๊สำรวยนี่นิมนต์หลวงปู่ไปโปรดพวกเขาด้วย หลวงปู่รับปากแล้วก็ขึ้นรถเจ๊สำรวย วันนั้นมีรถเพียง3 คัน พอรถแล่นขึ้นภูเขาเขตกิโลเมตรที่ 79 ก็จะมีฝนโปรยปรายมาบางๆ เหมือนมีหมอกลงในตอนเช้า สักพักหนึ่งก็จางหายไป พอถึงเขตกิโลเมตรที่ 79 บนเขาสูง หลวงปู่ให้จอดรถ หลวงปู่เปิดประตูรถแล้วก็ฉี่ลงจากรถเลย ขณะที่หลวงปู่ฉี่นั้น ฟ้าก็จะร้องเปรี้ยงปร้างอย่างแรง เมฆดำทั่วฟ้า บริเวณกิโลเมตรที่ 79 แล้วก็นิมนต์หลวงปู่ขึ้นนั่งแคร่ แล้วก็ช่วยกันหามหลวงปู่เข้าไปในกระท่อม พอวางแคร่หลวงปู่ลงไปในกระท่อมฟ้าก็ร้องเปรี้ยงปร้าง แล้วฝนก็ตกลงมาอย่างแรงอย่างกับฟ้ารั่ว ฝนตกนานหลายชั่วโมง จากเวลาบ่าย 2 โมงถึงเวลา 5 โมงเย็น ฝนได้ตกหนักมาก ทำให้มีน้ำไหลกรากพาให้ชุ่มไปทั่วบริเวณป่าของชาวบ้าน บริเวณกม.ที่ 79 ต่างก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ต่างพูดว่าดีใจจริงๆที่หลวงปู่มาโปรดพวกเขาแท้ๆคุณกวีจงพิทักษ์ธรรม เล่าเรื่องหลวงปู่ไว้ว่า หลวงปู่สวงอาพาธ ประมาณปลายปีพ.ศ. 2542 หลวงปู่สวงอาพาธหนัก อาการทรุดมากอย่างน่าเป็นห่วง ร่างกายผอมโซ อาการป่วยนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ท่านกลับมาจากต่างจังหวัดกับลูกศิษย์หลายคนที่พาท่านไปแวะเยี่ยมบรรดาศิษย์ทั้งหลายในจังหวัดต่างๆโดยที่ไม่มีเวลาพักผ่อนเลย ในช่วงการเดินทางหลวงปู่ไม่เคยนั่งหลับในรถเลยท่านจะตื่นตลอดเวลาไม่ว่าฝนจะตกฟ้าจะร้อง ท่านก็จะพูดคุยเป็นเพื่อนกับคนขับรถตลอดเวลา จนทุกคนสงสัยว่า หลวงปู่เอาเวลาตอนไหนเป็นเวลาจำวัด พอกลับมาถึงเถียงนาท่านก็ไม่มีเวลาพักผ่อนอีก เพราะบรรดาลูกศิษย์ที่มานั่งรอคอย ต่างนั่งกันอยู่เต็มบริเวณเถียงนา ต่างก็พากันเข้าไปกราบขอพรขอโชคกับหลวงปู่ เหตุการณ์ต่อไป จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ติดตามในคลิปหน้าครับ อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนะโมพุทเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิริกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออกถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นได้เจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับสวัสดีครับ